สวัสดีนะคะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโอเคค่ะ เชิญเลยค่ะ
ค่ะ
เรามาแนะนำกันทีละตัวเลยนะคะสำหรับร้านนี้นะคะ
ตัวนี้เป็นเอ่อหน้าวัวใบค่ะ เป็นเรนาซอง
ค่ะ
เขาจะคล้ายๆกับโชเก้าชั้นตัว
เรเนซอง
Black Dragon ค่ะ แต่ว่าเขาจะใบเรียวกว่า แล้วก็ยาวกว่า
อืม
ใช่เป็นตัวดำนะคะ
สวยมาก
ตัวนี้ค่อนข้างหายากค่ะ ตัวเรนาซองดำ
เรนาซองใช่ไหมคะ
ค่ะ เรนาซอง
เรนาซองนะคะ โอเค
อ่ะ ตัวนี้ใบยาวถึงสองเมตรได้นะคะ ตัวเนี้ย
ครับ
พันสามเก้าสิบค่ะ
พันสามร้อยเก้าสิบบาทนะคะโอเคค่ะ
ใช่ เป็นตัวดำ ตัวนี้เป็น Black Beauty ค่ะ
Black Beauty
ใช่ ก้านยาว
อืม ก้านยาวนะคะใบสีดำเนาะ
ใบดำ ดำออกม่วงๆอะค่ะก้านม่วงอะ
ดำออกม่วงๆ
ค่ะ
โอเค
ก้านก็จะดำ
ค่ะ
แปดร้อยค่ะ
อันนี้ราคาแปดร้อยนะคะ
ใช่
อ่าทีนี้
ตัวนี้เศรษฐีเงินหนา
เศรษฐีเงินหนานะคะ
ตัวใบกลมค่ะ ตัวนี้
ใบกลมค่ะ เศรษฐีเงินหนาใบกลม <coughs> ราคา
ห้าร้อยค่ะ
ห้าร้อยนะคะ
ค่ะห้าร้อย
อันนี้ค่ะ
ตัวนี้จะเป็น
โชคเก้าชั้นด่าง โอ้โห
ค่ะ ตัวนี้ด่างสามสีเลย
อันนี้เขาเรียกด่างสามสีสี่สีไปเลยนะคะ
สี่สีเลยค่ะ เพราะว่าชมพูมาแล้วค่ะ
ชมพูขึ้นแล้วเนาะ
ใช่ขึ้นหมดทุกใบ
อันนี้ใหญ่มาก
อันนี้มันเราไม่ได้แดดค่ะ เพราะว่าเขาด่างจัด เราไม่เอาออกแดด เพราะว่ามันเอาออกไม่ได้
ถ้าออกแล้วจะ
ถ้าออกมันไหม้ทันทีเลยค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าขาวเขาเยอะหน่อย
อืม ลายโหสุดเลยอะ
ใช่ค่ะ
ลายดีมากอืม
ด่างทุกใบ ตัวนี้เจ็ดพันค่ะ
อืม เจ็ดพันบาทนะคะ ตัวนี้เจ็ดพันนะคะ
ใหญ่ๆเลยค่ะ
ใหญ่ๆไปเลย ใหญ่จริงๆเป็นตะหนัก
ใหญ่มาก หนัก
นะ อ่ะ
อ่ะ
อ่า ต่อไปตัวนี้
ก็ตัวนี้ ตัวนี้เป็นด่างส้มค่ะ
ด่างส้ม
นี่ค่ะ
โชคเก้าชั้นด่างส้มนะคะนี่ค่ะ
จะส้ม ใช่ค่ะเป็นตัวส้ม
นี่นะคะ
ใหญ่มาก ตัวนี้เป็นแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะ
อืม
อ่ะ พร้อมผสมค่ะ
กระถาง โอ้โห
ด่างทุกใบนะคะ
มันเป็นไซส์ใหญ่นะคะ
นี่
เดี๋ยวป้อมเนี่ยค่ะ ดึงกล้องให้ดูเนี่ยค่ะ ต้นมันใหญ่มากเลย
ใช่ ใหญ่มาก เป็นตัวด่างส้มนะคะ
ค่ะ ราคานี้ หกพันบาทเนาะ
อ่ะตอนแรกขึ้น เขาจะขึ้นชมพูอย่างนี้ แล้วเขาก็จะเปลี่ยนเป็นส้ม
ครับ โอเค หกพันบาทนะคะ
ใช่ค่ะ หกพัน
โอเคค่ะ
ตัวนี้จะเป็นด่างสีออกชมพู
โอเค
ชมพูม่วงๆอ่ะ ชมพูนมอะค่ะ เนี่ย
ขอบขอบ
ใช่ค่ะ ตัวนี้จะติดขอบ แต่ว่าไซส์ใหญ่
อือฮึ อือฮึ
ไล่ทุกใบอยู่ แต่ว่าเพิ่งเปิดด่างมาค่ะ
คือโชคเข้าชั้นต้องรอเนาะบีมเนาะ
ใช่ค่ะ
ต้องรอ
เอ่อ แม่พันธุ์ด่างจัดๆมาบางทีลูกก็ต้องรอค่ะ
อืม
ใช่ ต้นนี้หกพัน
อืม หกพันบาทนะคะ
ใช่ค่ะ คืออายุมันสี่ปีขึ้นค่ะ ไซส์อย่างเงี้ย ฟอร์มเงี้ยค่ะ
อื
ใช่ค่ะ
ม
ใช้เวลาแล้วเราก็ต้องรอด้วยว่ามันจะด่าง
ใช้เวลานะคะ โอเค อ่ะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ป้อมกอดบ้างให้ก็ได้
ตัวนี้เป็น Black Dragon ค่ะ
แบ็คดากอนนะคะ ด่างชมพู
ใช่ ตัวนี้ด่างชมพู ชมพูมาก
ชมพู โห ทุกใบเนาะ ติดทุกใบแต่ว่าจะ
ใช่ค่ะไซส์ไซส์แม่เลยค่ะ
แต่ว่าพอเปิดใบใหม่นี่เริ่ม เริ่มชัดขึ้นมาเยอะเลย
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะจะกระจาย
ดูดิ อืม
เขาติดมาทุกใบ แต่ว่าก็ต้องใช้เวลาเหมือนกัน
อืม
ใช่ เจ็ดพันตัวนี้
อืม เจ็ดพันนะคะ
ใช่ค่ะต่อรองได้ค่ะ
อันนี้เจ็ดพันค่ะ
โทรมาต่อได้
ค่ะ
อ่ะ
อ่า ต่อไปเลยนะคะ อันนี้ก็
ต้นนี้ก็เป็นแบ็คเหมือนกันค่ะ
ค่ะ
อ่าด่างชมพู
ค่ะ
ต้นนี้สองพันสองพันเก้า
สองพันเก้าร้อย นะคะต้นนี้
ค่ะฟอร์มใหญ่ๆ
สองพันเก้าร้อย นะคะ
ด่างทุกใบตัวนี้
นี่ค่ะ นี่ โอเค อันนี้ โอ้โห
เบอร์เริ่มค่ะ
บอลเริ่มเลยอ่ะ
สองยอดค่ะ
ดู
ยอดหนึ่งยอดหนึ่ง
ดู เทียบกับน้องบีมดู
ยอดหนึ่งไม่ด่าง
มันใหญ่มาก อืม
ยอดหนึ่งไม่ด่าง
ค่ะ
ยอดหนึ่งด่างค่ะนี่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ เขา เขาเป็นสองยอด
ด่าง ใช่ยอดนี้จะด่างชัดทุกใบเราต้องไปแยกตัวตัวเขียวออก
เออ
แต่เราไม่มีเวลาแยก
เออ
เอาไป
ก็ ขายไปเลย
ใช่พันหกค่ะ
หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ
ก็คือไปแยกตัวเขียวเลี้ยงเล่นๆเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็ด่างค่ะต้องรอ
ค่ะ โอเค
แต่ตัวนี้จะด่างด่างฮาร์ปไปเลยค่ะจัด
โอเคค่ะ อ่า มากันเลย
อ่ะ
อันนี้
อันนี้
อ่า นี่ค่ะ
อ่ะตัวนี้เปิดด่างชมพูมาแล้วนะคะ
นี่นะคะ
อ้าวไฟดับนะคะ
นี่ ด่างชมพูมาแล้วนะ นี่
ใช่ค่ะเปิดเปิดใบนี้มาชมพูมาแล้วค่ะ
อ่าโอเค นะคะ
อ่าตัวนี้ตอนแรกเขายังไม่เปิดด่างมาเลยก็เลยเก็บไว้ในร่ม
อืม
เพิ่งมาไล่แดดได้อาทิตย์เดียวชมพูมาแล้วค่ะ
อืม พี่
เก้าร้อยบาทไซส์ใหญ่ๆเลยค่ะ
โอเคค่ะ นี่นะคะ เก้าร้อยบาทนะคะ
อ่ะแล้วก็ตัวนี้ค่ะ
ตัวใหญ่เลย อ่ะ ตัวนี้ค่ะ
อ่ะเป็นด่างเหลืองนะคะด่างเหลือง
โอเค นี่ด่างเหลืองค่ะ
นี่ค่ะ
ด่างเหลือง
ด่างทุกใบพันแปดค่ะตัวนี้
หนึ่งพันแปดร้อยบาทนะคะ
ไซส์เบิ่มเบิ่มเลยค่ะ
ขออนุญาตพี่ พี่ขออนุญาตจับใบนิดนึง
ได้ค่ะจับได้เลย
<laughs> พี่ พี่เกรงใจพี่ไม่อยากจับ เออนี่แหละ
อืม
อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่ อ่ะ โอเค
ค่ะ
นะคะ แล้วก็จะเป็นตัวนี้นะคะ ก็คือ โชคเก้าชั้นเหมือนกัน ตัวนี้ราคา
ตัวนี้ด่างเหลืองค่ะ
หนึ่งพันเจ็ดร้อยนะ นี่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ด่างเหลืองเต็มใบค่ะ
ทุกท่านนะคะ
คือเราไม่ได้ไล่แดดเพราะว่าเขาด่างจัด
ค่ะ อืม
เกินแล้วพอเราไล่เขาจะแดดอย่างเงี้ยค่ะ
ก็จะโดนแบบไหม้ๆมาเนาะ
แดดเขาก็จะเลียใบ
นี่นะคะ สวัสดีทุกท่านเลยค่ะ พามาชม เอ่อ โชคเก้าชั้นนะคะ
ใช่
ร้านน้องบีมนะ วันนี้
อ่ะต้นนี้
ตัวนี้สวยเธอสวยอะ
ต้นนี้สวยมากค่ะ อ่าเป็นสองลายค่ะใบใหม่มาเป็นลายหินอ่อนแล้วก็เป็นแบบลายแฉลบอะค่ะ
อืม
เนี่ยค่ะ
สวยอันนี้
แล้วกินชมพูแล้วนั้นตัวเนี้ยเริ่มอม
อืม ราคาดีด้วย
แล้วตัวนี้ก็ตัวนี้ก็เป็นด่างฮาร์ปแบบคล้ายๆด่างจุดปาเลโซเลยอะ
<laughs> เออ ใช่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 ดูดิ
ใช่ค่ะตัวนี้สวยได้สองลายเลยพันสี่ค่ะ
สวย เนาะ พันสี่
ไม่เล็กนะ
ไม่เล็กหรอก
เพราะว่าเราใส่กระถางไซส์เล็ก
กำลังส่งง่ายเลยเนี่ย <laughs> ไซส์นี้กำลังส่งง่ายเลยไปสวยที่คุณนะคะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อ่า ท่านใดสนใจทักเลย
เพราะว่าเปิดใบใหม่มาอันนี้ใบเขาอ่อนเฉยๆถ้าลอง
มันสีมันยังไม่แห้งไงเออสีมันยังไม่แห้งดี
ใบแก่ใช่ค่ะยังไม่แห้งถ้าแห้งนี่ขึ้นเหลืองสวยเลยค่ะบอกเลยต้นเนี้ยอนาคตสวย
เออ สวยนะ เชียร์ เชียร์ เชียร์นะคะ นี่ต้นนี้นะคะ อ่า ต่อมาก็จะเป็นไซส์รองลงมาหน่อยเนาะบีมเนาะ
อ่ะ ใช่ค่ะอันนี้ก็สามสีนะคะใบใหม่เปิดมาเป็นขาวขาวเหลืองอันนี้จะออกชมพูนิดนึง
อืม อืม
ใบเล็กล่าสุด
ค่ะ อันนี้หกร้อยห้าสิบบาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ราคาดี ราคาดี อ่า
ต่อไปตัวนี้สีสนิม
ค่ะ อ่ะน้องสีเขาเรียกว่าสีสนิมเหรอแบบนี้
ขังๆหน่อย ใช่เพราะว่าเขาจะออกแบบ ชมพูก็ไม่ชมพู
อ่า
อย่างเงี้ยค่ะ คือไล่แดดยังไงก็ไม่ชมพูจะออกเป็นใบแบบน้ำตาลดำๆอย่างนี้ล่ะ <laughs> จะดูแบบเก่าๆหน่อยค่ะ
เอออ่ะเดี๋ยวซูมให้นะคะ อ่าถ้าใครชอบงานขลังๆ <laughs> งานขลังๆ
<laughs> จะดูแบบเหมือนใบไม้เก่าๆใช่ค่ะ
ต้องต้นนี้อ่าคุณทิพย์
ดูเหมือนใบไม้เก่า
สวัสดีค่ะคุณทิพย์ค่ะสวัสดีนะคะสวัสดีคุณจินตมัยแม่แมวด้วยนะจ๊ะ
ๆอ่ะ
นี่นะคะคุณเฉลิมสวัสดีค่ะสวยสวยสวยค่ะ
อันนี้เปิดใบใหม่มาแล้วนะคะด่างด่างแน่นอนดูสีใบใหม่แบบ
นี่นะคะใบใหม่มาแล้วด้วย เออเฮ้ยพี่ชอบอ่ะเออ
สีแบบสนิมมาเลย ต้นนี้แบบขังขังขังเลย
สวยอ่ะเออ สวยดี
อ่าพันห้าค่ะ
ชอบชอบความขลังอ่ะ <laughs> มันมันไม่ค่อยมี
มัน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 เป็นแบบเก่าๆอะค่ะ ใช่ค่ะ
มันไม่ได้ซ้ำใครไงเออ
มันมันแบบเหมือนใบไม้แบบ
อ่า
ขาดสารหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ <laughs> ไม่ขาดนะไม่ขาดนะ
เออไปลุ้นกัน <laughs> บอกไม้มันเป็นลาย หนูเป็นลายอย่างนี้นะนี่น่ารักจังเออ
<laughs> อันนี้แปลกค่ะ อ่า เป็นตัวก้านสั้น ใบหยิก
อ่านะคะผอองค์อาจรอแป๊บหนึ่งนะคะ <laughs> อ่านี่นะคะเออ
อ่ะ นี่นะคะ ก้านสั้น <laughs> อ่ะ ต้นนี้เอาไปห้าร้อยพอค่ะ
ห้าร้อยพอน้องบีมบอกห้าร้อยพอนะจ๊ะ
ห้าร้อยพอ ไปเปลี่ยนกระถางเอา
อ่า ครับ
<laughs>
ต่อไปเลย
ตัวนี้เป็น Black Dragon
แบ็กดากอนนะคะต้นนี้ราคา
เอ่อแปดร้อยค่ะ
แปดร้อยบาทโอ้ไซส์ใหญ่แล้วนะหนูแต่
อ่ะ ไม่ด่างนะ
ไม่ด่างนะ
เป็นดำ Black ค่ะ แปดร้อย
โอเคค่ะอันนี้เรายังไม่ได้บอกเขาเนาะ
ราคาเบาๆ ใช่
อันนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้มันด่างน้อยแต่ว่าเปิดด่าง
มันด่างน้อย แต่ว่าด่างนิดนึง
เนี่ยค่ะ เห็นไหม
อ่า
มันจะด่างแบบเยอะอยู่ แต่ว่ามันจะด่างแบบอย่างเงี้ย
โอเค
นิดๆหน่อยๆ
ค่ะ
เรากำลังลุ้นยอดนี้
โอเคกำลังลุ้น
ถ้ามันแห้งแล้วมันจะเป็นชมพูหรือมันจะเป็นอะไรเพราะว่า
อ๋อ
เนี่ยค่ะ
ถ้ามีคนอยากลุ้นสนนราคาให้เขาที่
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบเอาไปลุ้น <laughs> อ่าอันนี้อันนี้นี่อันนี้นั่งน้อยนี่
อ่ะ เศรษฐีเงินหนาตัวคอมแพคค่ะ
อืมเศรษฐีเงินหนาคอมแพคโอเคราคาที่
ค่ะ เอ่อ พันเจ็ดพอค่ะ
พันเจ็ดร้อยบาทนะคะ
อ่ะคอมแพคยังไง เพราะว่าสีเขามาทุกสีค่ะ
อืม
อ่ะ ตัวนี้เทา
อือฮึ
นี่ค่ะ กินเทาอย่างเงี้ย
โอ้โอ้ใช่ใช่
ใช่ จะติดเทาเกือบทุกใบ เนี่ยค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ เนี่ย
อืมโอเค
อ่ะ ยอดใหม่มานะคะ นี่
เออเออโอเค
นี่ อ่ะ
สวยต้นนี้
พันเจ็ดร้อย
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาทนะคะนี่นะคะพันเจ็ดนะคะ
ไม่มีเลยแม่ ไม่มีเลย
ค่ะอันนี้ล่ะน้องบีม
ตัวนี้เป็นดำใบผักกาดค่ะ
ค่ะดำใบผักกาดค่ะราคาเท่าไหร่คะ
เอ่อสามร้อยห้าสิบค่ะ
สามร้อยห้าสิบนะคะ
อ่าไปเลี้ยงเอาค่ะ
ไปเลี้ยงเอาเนาะอ่าวันนี้มี
ใช่ เอ่อ
เป็นไม้มงคลต่างๆด้วยอันนี้เป็น
ใช่ค่ะ Golden Flame
Golden Flame นะคะ
เหลืองเหลืองสวยๆเลย
โอเค ราคาที่
สี่ร้อยค่ะ
สี่ร้อยบาทนะคะ Golden Flame นาคราชล่ะ
หน้าคาร่าต้นเล็กร้อยหกสิบค่ะ
หนึ่งร้อยหกสิบบาทนะคะราคานาคราช
ก็ไม่เล็กนะ <laughs> กำลังน่ารักน่ารัก
<coughs> น้องนุ่นสวัสดีนะจ๊ะน้องนุ่นมาดูราคาต้นไม้กันนะจ๊ะ
ส่วนต้นใหญ่นี่เอาไปสี่ร้อยห้าสิบเลยค่ะ
อ่า อันนี้เป็นต้นใหญ่นะคะเป็นนาคราชต้นใหญ่นะคะ
ใหญ่มาก
นี่นะคะราคาสี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะ
ราคาไม่รวมส่งนะคะ เราส่งแบบตะกร้าค่าส่งเริ่มต้นที่ร้อยห้าสิบค่ะ
อ่า
เพราะว่าไม้เราไซส์ใหญ่
อืม โอเคค่ะ
ใช่ อ่า แล้วก็เป็นตัวนี้ค่ะ จะเป็นเหมือนตัวใบเมื่อกี้
อืม
ก้านสั้น
ก้านสั้น
แต่ตัวนี้ใบใหม่เปิดมาเป็นม่วงเลยค่ะ
ค่ะเราจะเรียกก้านลักษณะแบบนี้ว่าอะไรคะบีม
ไม่ทราบค่ะ มันเป็นผสม
อืม มันเป็นแบบลูกผสมมาเนาะ
ใช่ค่ะใช่ เป็นลูกผสมมา
อ่าลักษณะใบคือก้านเขาจะสั้นนั่นเองนะคะต้นนี้แน่นๆเลย
ใช่ค่ะถ้าเป็นตัวด่างเขาก็จะเรียกว่าคอมแพคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตอนที่แปลกๆก้านสั้นๆเล็ก
อ๋อ อืมโอเคค่ะ
ๆ อ่ะ ตัวนี้เอาไป หกร้อยห้าสิบ
หกร้อยห้าสิบนะคะ
ใช่ ใครชอบไม้แปลกๆ
เออแล้วก็
แล้วก็มาไซส์ใหญ่นี่เลยค่ะ
โหไซส์ใหญ่เลย
ตัวนี้ดำใบกลมค่ะ
อืมดำใบกลม
ใช่ค่ะ
ดำมาก ดำจริง
ดำจริงค่ะ
ดำจริงๆ
อันนี้ ไฟสามหลอดแล้วยังไม่
โอ้โห
<laughs>
สวยจังอันนี้คือต้องนัดรับแหละมันใหญ่มากเนาะ
ใช่ค่ะ
ถ้าส่งเขาส่งยังไงกันนะพี่อยากรู้จัง
ถ้าส่งก็ เหมากงค่ะ ถ้าไซส์อย่างนี้ลูกค้าต้องแบบอยากได้จริงๆ
เหมากงใช่ไหม
สู้ราคาจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย
เออสู้ราคาค่าส่งจริงเขาถึงเอาได้เนาะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าราคาต้นไม้หนูก็เปิดไม่แพงนะ อย่างต้นเนี้ยหนูเปิดแค่สามพันห้าเอง
อืม ใช่ไหม อันนี้สามอันนี้สามพันห้าใช่ไหม
สามพันห้าค่ะ ใช่ค่ะ
โอ้ราคาดีราคาดี
สามพันห้าเนี่ยต้นเนี้ย
อืมราคาดีด้วยนะคะจะบอกเลย
แต่ถ้าลูกค้าอยากได้เหมากง ค่าเหมากงก็อยู่ว่า พันเจ็ด
อืมอืม
ใช่ค่ะ เป็นไปรษณีย์แล้วต้นไม้เราจะไม่เสียหายเลย
อืมโอเค
แต่ถ้าใครอยู่ใกล้ก็รับรับได้ค่ะ
อืมนัดรับได้นะคะ
ใช่ค่ะดำ ตัวดำใบกลมด้วยตัวเนี้ย
น้อง น้องบีมอยู่ที่เอ่อที่บ้านบ้านนะอยู่ที่ชัยภูมิไง
ชัยภูมิ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่โคราชอะไรเงี้ย เราวิ่งใกล้เคียงอะค่ะ
ก็มาได้เนาะใกล้เคียงกันได้อยู่เนาะอ่า
ได้ค่ะหรือว่าจะให้ค่าน้ำมันไปส่งที่บ้านก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อ่าโอเคไซส์ใหญ่ๆนะคะนี่เลยนะคะ
สามพันห้าค่ะเป็นตัวดำใบกลม
สามพันห้านะคะ เรามาตัวน้องคนนี้โชคเก้าชั้นสีดำนะคะต้นนี้
ใช่ค่ะ ตัวนี้ดำ
ค่ะต้นนี้ราคา
แปดร้อยเก้าสิบ
แปดร้อยเก้าสิบนะคะนี่นะคะมีเยอะมากค่ะบ้านนี้คือแค่ครึ่งเดียวอยู่เลยนี่ทางนี้ด้วยนะคะทางนี้ด้วยนะคะอ่า
ใช่ ค่ะ โอเค เจ๊ปุ้ย อันนี้คนละร้านกัน
อ่าทางนี้คนละแต่มาด้วยกันใช่ไหมมาด้วยกันนะคะ
ใช่มาด้วยกันค่ะ โอเค
อ่านี้จะเป็นเบอร์สวัสดีนะคะอันนี้เป็นเบอร์น้องบีมนะคะ
ค่ะ
แล้วร้านนี้ติดต่อเบอร์เดียวกันไหมหรือยังไงหรือแยกคนละเบอร์นะอ่าโอเคนะคะ
คนละเบอร์